ค่ะคุณต้นคะตอนนี้
ขออนุญาตถอดแมสก่อน
<laughs> ได้เลยค่ะตอนนี้นะหลังจากที่เรากราบพระประธานเสร็จแล้วเปิ้ลน่ะอยากจะทราบว่าถ้าเวลาเราพานักท่องเที่ยวหรือว่า มีญาติสนิทมาญาติสนิทมิตรสหายมาเที่ยวเราอยากจะแนะนำชมอะเราใช้วิธีการไหนดีคะ
อ๋อครับผมคือโดยหลักเนาะเมื่อเราเวลาเราไปวัดเที่ยววัดเที่ยววาปุ๊บเนี่ยเราเข้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าหาพระประธานพระอุโบสถก่อนเพื่อกราบพระประธานเนาะส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สายมูเนาะ
ค่ะ ค่ะ กราบ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ซึ่ง แล้วแต่บางวัดก็ปิดพระอุโบสถไม่ให้เข้าบางวัดก็เปิดบางวัดก็เปิดให้แต่พระวิหารส่วนใหญ่จะเปิดพระวิหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วพระอุโบสถจะปิดเพราะพระอุโบสถเนี่ยบางที่ก็เป็นพื้นที่ปิดอย่างที่ผมกล่าวข้างต้นที่พระอุโบสถวัดเชียงใหม่เขาจะปิดเฉพาะพื้นที่สำหรับพระสงฆ์เท่านั้นเป็นที่สังฆกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เวลาเรามากราบพระเสร็จปุ๊บหลังจากเรากราบพระสักการะถ้ามีพระสงฆ์อยู่ก็เข้าไปกราบท่านไปใครจะทำบุญถวายของอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักการเยี่ยมชมพระวิหารในอันดับแรกเลยเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคเลยให้พอกราบพระประธานเสร็จปุ๊บให้หันหน้าออก
ค่ะเสร็จแล้ว
ไปทางประตูทางออกเสร็จปุ๊บก็ดูจากข้างบน
ทางนี้เลย อ๋อค่ะ
เริ่มจาก ด้านหลังประตูทางเข้านะครับหลักการของการออกแบบหรือการเขียนภาพของจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเล่าเรื่องนะครับเริ่มจาก
ค่ะ
จุดแรก
อื
ที่ตรงด้านหลังประตูก็คือ
ม ค่ะ
หันหลังให้พระประธานหันหน้าออกไปทางประตูปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่าเรื่อง
ค่ะ อื
ของภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ม ค่ะ
เพราะบางทีเรามาเราไม่รู้เลยเราจะดูอันไหนก่อนใช่ไหมเราจะงงไปหมดเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ค่ะงงเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับแค่แทบจะทั่วประเทศเราด้วยซ้ำจะเริ่มจากตรงกลางนะครับด้านบน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของตรงกลางประตูปุ๊บแล้วก็ภาพก็จะหมุนขวาในการเดินนำชม
อ๋อ
เดินชมนะครับนี่เป็นเทคนิคการเดินดูภาพจิตรกรรมฝาผนังให้รู้เรื่อง
อื ม
ส่วนใหญ่จะเล่าเป็น step step เพราะส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นเรื่องเรื่องแล้วแต่เหตุการณ์ไปบางวัดก็เล่าเรื่องพุทธประวัติ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มพระองค์เริ่มประสูติตรัสรู้แล้วก็เข้าสู่ปรินิพพานส่วนที่นี่นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
เชียงใหม่เกิดขึ้นได้อย่างไร
อืมค่ะน่าสนใจเลย
จนไปถึง วัดเชียงมั่น
ค่ะ
จนถึงสุดภาพสุดท้ายก็พญามังรายถึง
สวรรคต
ศึกสวรรคตนะครับ
อ่
ทีนี้ครับคุณเปิ้ลครับหลังจากที่เรา ไหว้พระประธานเสร็จแล้วนะครับหันหลังกลับมามองไปที่ประตู ด้านทางเข้านะครับ มองไปที่ด้านบนของขอบประตูนะครับเราจะเห็นภาพจุดเริ่มต้นของการเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ ในส่วนของภาพแรกนะครับที่เราจะเห็นนะครับจะเป็นภาพของ พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งก็อันนี้ยังไม่ใช่พญามังรายนะครับ พระมหากษัตริย์ที่เดินลงจากบันไดนะครับในภาพนี้เขาเรียกว่าเกินนะครับเกิน ในภาษาล้านนาหรือภาษาเหนือแปลว่าบันไดนะครับเกินเงินนะครับ ตามตำนานพื้นเมืองเนี่ย เจ้าลาวจงนะครับซึ่งเป็นต้นราชวงศ์นะครับเสด็จจากทางยอดดอยตุงโดยไต่เกินลงมาเนี่ยลงมานั่งใต้แท่นเงินใต้ต้นพุทรานะครับ ได้สถาปนาเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ละวจักรราชของเมืองเชียงลาวและเมืองหิรัญนครในอดีตที่ไกลโพ้นนะครับ ซึ่งเมืองหิรัญนครและก็เมืองเชียงลาวเนี่ยน่าจะอยู่ขอบระหว่างเชียงแสนเชียงราย ประเทศลาวประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องหาโอกาสศึกษาต่อไปตอนนี้ไม่มีความรู้นะครับขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับซึ่งจะที่มาที่ไปนะครับสาเหตุนะครับที่ต้องไต่มาจากสวรรค์นะครับซึ่งปราสาทโทนหรือว่ากู่นั่นนะครับที่เราเห็นภาพข้างบนเนี่ย เนื่องจากว่าในสมัยนั้นเราไม่สามารถที่จะสืบเนื่องสืบต้นสาวเราเรื่องไปลึกกว่านี้ได้นะครับเราจะเห็นว่าในสมัยอดีตเนี่ยเขาจะเรียกพระมหากษัตริย์นะครับเจ้าผู้ครองนครว่าเป็นเทพซึ่งเป็นสมมุติเทพนั่นคือสถานะของพระมหากษัตริย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเหมือนเป็นเจ้าชีวิตจะต้องมีความพิเศษกับคนอื่นนะครับการที่จะไล่ลำดับราชวงศ์ไปเนี่ยก็เลยจึงต้องพูดถึงว่ามาจากฟากฟ้ามาจากสวงสวรรค์เป็นเทวดาที่ลงมาโปรดลงมาปกป้องมาพัฒนามาคุ้มครองมาดูแลพระสงฆ์นิกรนะครับเราจึงจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วพระมหากษัตริย์จะใช้ชื่อคำว่าสมเด็จเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้านครเป็นสมมุติเทพนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสถานะของพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนภาพที่2นี้ก็เป็นในส่วนของ เริ่มต้นการกำเนิดของพญามังรายแล้วนะครับเราจะเห็นว่าปู่เจ้าลาวเนงกษัตริย์ลำดับที่24แห่งราชวงศ์ละวะจังกราชนะครับสมรสกับ นางเทพคำขยายนะครับเป็นธิดาของท้าวรุ่งแก่นชายแห่งเมืองเชียงรุ่งนะครับมีพระโอรสคือพระเจ้ามังราย ครองเมืองหิรัญนครเงินยาง ช้างแสนหรือว่าเชียงแสนนะครับเป็นกษัตริย์ลำดับองค์ที่25นะครับนั่นหมายถึงว่าองค์พญามังรายเนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่25ราชวงศ์ละวะจังกราชนะครับ ทีนี้ตัดมาที่ภาพที่3นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ศึกษาเนี่ยผมก็เข้าใจว่าภาพนี้น่าจะเป็น ลุ่มแม่น้ำปิงหรือว่าอะไรสักอย่างพ่อพญามังรายเนี่ยที่เราเข้าใจก็น่าจะเป็น ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับหลังจากที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ดูรายละเอียด ในเอกสารตำราวิชาการต่างๆนะก็จะพบว่าภาพนี้ได้เอ่ยถึงนะครับเอ่ยถึง พญามังรายได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็ปกครองนะครับลุ่มแม่น้ำกกนะครับตรงนี้เป็นแม่น้ำกกที่จังหวัดเชียงรายนะครับพญามังรายทรงสร้างเมืองเชียงรายและได้ทรงขยายอาณาเขตการปกครองไปต่างๆไปจนถึงเมืองฝางนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับซึ่ง เราจะเห็นได้ชัดว่าเริ่มที่จะขยายอาณาเขตแผ่อิทธิพลมาทางตอนล่างนะครับ ก็คือพญามังรายเนี่ยมีความสนใจใน เมืองหริภุญชัยหรือว่าลำพูนในปัจจุบันนะครับซึ่งเมืองหริภุญชัยเนี่ย ตามประวัติศาสตร์เนี่ยคือเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมีประวัติศาสตร์ที่มายาวนานแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขีดสุดทั้งศิลปะวัฒนธรรมการศาสนาการขยายกิจการบ้านเมืองของกษัตริย์ซึ่งสืบทอดมาหลายลำดับกษัตริย์นะครับเมื่อปีพุทธศักราช 1835 พญามังรายเข้ายึดเมืองหริภุญชัยจากพญายี่บา นะครับ บางส่วนของเมืองเนี่ยถูกไฟไหม้ หอพระแก้วขาวเสตังคมณีเนี่ยก็รอดจากพระเพลิงพญามังรายเห็นว่าโอ้องค์พระแก้วขาวมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จึงได้อัญเชิญ ให้พระแก้วขาวหรือว่าพระเสตังคมณีเนี่ยนะครับที่ประดิษฐานอยู่วัดเชียงมั่นในขณะนี้เนี่ยให้เป็นพระพุทธรูปประจำราชการซึ่งหมายความว่าเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ในอดีตพระมหากษัตริย์หลังจากที่ชนะสงครามชนะการรบแล้วเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองที่ตีเมืองชนะเนี่ยกลับมาด้วยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการ ถือครองชัยชนะแล้วก็เป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองใด ให้ความเคารพนับถือเนี่ยผู้ชนะก็จะอัญเชิญมาเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองของตัวเองหรือว่าไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วแต่ การตัดสินใจของพระมหากษัตริย์นะครับส่วนภาพที่5นี่ครับเดี๋ยวจะให้คุณเปิ้ลอธิบายนะครับเป็นภาพของพญามังรายสร้างเวียงกุมกามนะครับรายละเอียดยังไงเดี๋ยวคุณเปิ้ลเล่าให้ฟังนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภาพวาดที่ 5 นะคะ เป็นเรื่องราวของพญามังรายสร้างเวียงกุมกามนะคะ หลังจากที่พี่ต้นนะคะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการตีเมืองหริภุญชัยเรียบร้อยแล้วลำดับต่อมาเราก็มาต่อที่พญามังรายเนี่ยก็ได้ยกไพร่พลกลับมาที่เชียงใหม่แล้วก็มาสร้างเมืองนะคะ สร้างเมืองใหม่เลยชื่อว่าเวียงกุมกามตอนนี้ก็ยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่โซนฝั่งท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จากในภาพนะคะลำดับเหตุการณ์ก็จะเล่าให้เราถึงว่าทรงสร้างเมืองกุมกาม และในระหว่างนั้นก็ได้ไปช่วยการสงครามของเมืองหงสาวดีนะคะทำให้ชนะขึ้นมาชนะสงครามก็ได้รับนางปายะโคเป็นเทวีหรือว่าเป็นภรรยานะคะ ก็ได้เดินทางกลับมาพร้อมไพร่พลแล้วก็ข้าทาสและช่างฝีมือจากทางฝั่งพม่า ศิลปะเป็นทิศทางของช่างฝั่งทางพม่า เป็นส่วนหลังจากที่มาอยู่ที่เวียงกุมกามแล้วพญามังรายก็ได้รับ พระพุทธรูปศิลานะคะจากพ่อค้าวานิชซึ่งเดินทางมาจากทางอินเดียนะคะ ก็ณตอนนี้พระพุทธรูปศิลาก็ได้มาอยู่ที่วัดเชียงมั่นเหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกับ พระแก้วขาวของเรานะคะ
หลังจากที่คุณเปิ้ลอธิบายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าต่อในส่วนของภาพที่6นะครับภาพที่6นี่จะเป็นภาพของพญามังรายทรงนิมิตนะครับที่ว่าจะสร้างเมืองใหม่ที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นที่เรานั่งโต๊ะข้างนอกที่ว่า สร้างเมืองนี้ด้วยนิมิตนะครับ ผมจะอธิบายจากภาพนี้เลยแล้วกันนะครับภาพนี้ก็จะเล่าถึง ตอนที่พญามังรายเนี่ยไปล่าสัตว์ณบริเวณเชิงดอยสุเทพนะครับพระอินทร์ได้ให้พบนิมิตสถานที่สร้างเมืองใหม่นะครับเมื่อพระอินทร์มาเข้าฝันให้พญามังรายเนี่ยนิมิตว่าจะสร้างเมืองใหม่เป็นเก้งเผือกสองแม่ลูกหากินอยู่ในป่าหญ้าคา หญ้าดอกเลาแล้วก็หญ้าแห้วหมูพญามังรายจึงสั่งให้คนแผ้วถางนะครับในนี้เขียนว่าแผ้ว หรือแผ้วหรือว่าแผ้วถางพื้นที่นะครับเพื่อที่จะสร้างคอกให้แก่เก้งเผือกทั้งสองอยู่ ส่วนขยับมาอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นภาพของพญามังรายกำหนดเขตกำแพงเมืองกำแพงเวียงนะครับ พญามังรายประทับอยู่ที่เวียงเหล็กนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จะมีคำว่าเชียงใหม่เนี่ยนะครับ สถานที่บริเวณแห่งเนี้ยในที่เป็นเชียงใหม่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเดิมเขาเรียกว่าเวียงเหล็กนะครับซึ่ง น่าจะมาจากคำว่าความแข็งแกร่งเป็นเมืองที่มีความแข็งแกร่งดุจดังห้าวหาญถึงเรียกว่าเวียงเหล็กนะครับตอนนั้นยังไม่ใช้คำว่าเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพญามังรายก็ประทับอยู่ที่เวียงเหล็กนะครับเชิญพญาร่วงพญางำเมืองนะครับสามกษัตริย์นะครับมาช่วยกันเลือกชัยภูมิและกำหนดขนาดของเมืองให้ปรากฏเป็นนิมิตตอนนั้นก็เป็นปรากฏว่านิมิตเป็นหนูเผือก5ตัววิ่งลงรูใต้ต้นนิโครธจึงได้กำหนดให้ที่นั่นนะเป็นแจ่งสีภูมิณปัจจุบันนะครับเป็นแจ่งสีภูมิจุดที่ หนูวิ่งนะครับใช้วิธีการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเป็นนิมิตแล้วก็ได้วางดวงฤกษ์สร้างเมืองในปีพุทธศักราช1839นั่นคือเป็นปีเริ่มต้นของการสร้างเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพเขียนของเล่าถึงเรื่องประเพณีการ เขาเรียกว่าการบูชายัญหรือบวงสรวงนะครับปู่แสย่าแส
อ่าค่ะ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลยคนเข้าใจว่าปู่แสย่าแสเนี่ยอยู่ที่วัดดอยคำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณเปิ้ลก็เข้าใจนะ
เราเคยตอนขึ้นวัดเนาะค่ะ
แต่หลักการเลี้ยงผีปู่แสย่าแสนะครับคือปู่แสย่าแสนะคือดูแลเทือกเขาดอยสุเทพทั้งหมด
อ๋อค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วการเลี้ยงผีต้นน้ำจริงๆอ่ะอยู่ที่ดอยสุเทพ
ค่ะ โอ
อยู่ที่หมู่ 1ตำบลสุเทพบ้านผมเอง
้ โอ้
นะแต่ว่าประเพ
ค่ะ
ณีนี้มันหายไปมันก็เหลือแต่ที่ ของ
ทางขึ้นวัดดอยคำค่ะ
ทางขึ้นวัดดอยคำเพราะตรงนั้นมีเขาเรียกว่ามีรูปปั้นปู่แสย่าแสอยู่ตรงนั้นก็คือเขายังดำเนินการมาต่อเนื่องมีทุกๆปีแต่ของทางหมู่หนึ่งก็หายไปละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเนี่ยพูดถึ งเรื่องของปู่แสย่าแสก็ว่า ตัวองค์พญามังรายเนี่ยค่อนข้างเชื่อถือเรื่องของศาสนาเรื่องของโชคลางต่างๆเนี่ยจะทำกิจการใดเนี่ย
ค่ะ
ในสมัยอดีตเนี่ยนอกจากจะมีพระปรีชาสามารถในเรื่องของสาวิชาการสู้รบแล้วเนี่ยในเรื่องของ มนต์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยพระมหากษัตริย์ก็จะมีด้วยในยุคนั้นสมัยนั้นนั้นความเชื่อเรื่องของการบูชาอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
จะค่อนข้าง
สำคัญเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมาก ไม่ว่าจะทำพิธีการใดๆต่างๆนะครับส่วนภาพนี้เราจะเห็นว่า
อื ม
ในอดีตเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยหายากมาก
ค่ะ
ในการต่อรองแล้วเขาเอางี้เดี๋ยวผมเล่าไปถึงตำนานก่อนปูแสย่าแสก็คือยักษ์ที่ดูแลปกป้องรักษา
ต้นน้ำใช่ไหม
ต้นน้ำดูแลรักษาดอยสุเทพอยู่
โอ้ค่ะ
นะครับ เขาจะออกมากินชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
เมื่อพระพุทธเจ้ามาโปรดก็มีการต่อรองว่าให้กินแค่ปีละครั้ง แค่นั้นเองคือเมื่อก่อนนี้จับกินเป็นว่าเล่น หลังจากนั้นคือต่อรองให้ปีละครั้งโดยให้บูชาก็คือจะมีให้ควายไม่ให้กินคนละให้กินควายแทน
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อ๋อที่เราเห็นตามสื่อต่างๆอะนะที่ว่าเขาจัดปีละหนึ่งครั้งที่เนื้อสดๆเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ครับผม ใช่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 ปีละก็คือกินควายแทนเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็นี่เป็นภาพพระบทนะครับเป็นรูปแทนของพระพุทธเจ้าในสมัยอดีตเนี่ยการจะเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องยากเขาก็จะใช้วิธีเอาภาพพระบทมาขึงกลางแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
สักการะพระพุทธเจ้าเสร็จก่อนถึงจะบวงสรวง
อ๋อ โอ้อันนี้ได้ความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
นี่คือเนี่ยก็คือมีการ บูชายัญ
ค่ะ
ประมาณนั้นส่วนตัดมาที่ภาพนี้เป็นภาพของตำนานพระเจ้าเลียบโลกนะครับในตำนานพระเจ้าเลียบโลกนี่มีหลายสูตรหลายพระคัมภีร์หลายตำรามากนะครับก็จะต้องศึกษาเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่เลยนะครับในตำนานพระเจ้าเลียบโลกเนี่ยพุทธองค์ได้เสด็จมาโปรดณสถานที่ต่างๆในแว่นแคว้นล้านนา ซึ่งในแต่ละแห่งได้กลายเป็นปูชนียสถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาตราบเท่าปัจจุบันจะมีหลายที่แม้กระทั่งวัดพระธาตุจอมทองวัดพระธาตุดอยสุเทพรอยพุทธบาทต่างๆนะส่วนใหญ่ที่มีรอยพุทธบาทเนี่ยจะอยู่ในตำนานพระเจ้าเลียบโลกนะครับ ตัดมาภาพที่10นะครับภาพนี้เราก็จะเห็นว่ามีราชรถมีชาวบ้านมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นภาพของการเฉลิมฉลองสมโภชเมืองเชียงใหม่นะครับหลังจากที่สร้างเมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ1839เริ่มสร้าง1840เริ่มเป็นชิ้นเป็นปึกแผ่นนะครับพญามังรายก็เริ่มที่จะการบริหารราชการแผ่นดินนะครับพญามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่สำเร็จเรียบร้อย ก็ได้มีการสมโภชเมืองอย่างมโหฬารเลยนะครับพร้อมนะครับพร้อมทั้งสถาปนาชื่อว่านพบุรีนครพิงค์เชียงใหม่เป็นราชธานีของอาณาจักรล้านนานะครับ หลังจากที่สร้างเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พญามังรายก็สร้างวัดเชียงมั่นนะครับที่เราเล่าไปข้างต้นนะครับว่าหลังจากที่จะย้ายหอนอนแปรพระราชฐานเข้าไปสู่หัวเมืองชั้นใน ตัวเมืองชั้นในนะครับ แถวบริเวณคุ้มเวียงแก้วณปัจจุบันนี้นะครับพญามังรายได้ทรงสร้างสถูปเจดีย์นั่นก็คือเจดีย์ช้างล้อมวัดเชียงมั่นณปัจจุบันนี้นะครับเบื้องหัวนอนเนี่ยที่เคยประทับในหัวเวียงเหล็ก พร้อมทั้งสร้างวัดเชียงมั่นเป็นวัดแรกในจังหวัดเชียงใหม่และได้อัญเชิญพระแก้วขาวพระเสตังคมณี และพระศิลามาประทับอยู่ที่วัดนี้นะครับถัดมาอีกภาพหนึ่งนะครับภาพที่12เป็นภาพพิธีสรงน้ำพระเสตังคมณีและงานสมโภชนะครับในภาพนี้จะกล่าวถึงประเพณีวัฒนธรรมสำคัญนะครับซึ่งเริ่มจากองค์พญามังรายเองเนี่ยท่านได้ ทรงโปรดให้มีการสมโภชพระแก้วขาวเสตังคมณีและพระศิลาด้วยการทำบุญส่งน้ำ นะครับถวายทานตลอดจนการละเล่นฟ้อนรำมหรสพต่างๆนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับสงกรานต์ล้านนาเนี่ยนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพของประวัติของวัดกาลากอตหรือว่ากาลากอดนะครับแล้วแต่จะออกสำเนียงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าว่าที่มามันคำว่ากาลากอตนี่มันทำไมดู modern จังดูทันสมัยจัง นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับถ้าออกเสียงตามภาษาเหนือล้านนาแบบโบราณหรือว่าเสียงล้านนาแท้ๆเนี่ยเพราะว่าการกอดวัดการกอด กอดนะฮะกาลากอดมันกอดนะฮะ ซึ่งปัจจุบันวัดนี้ชื่อว่าวัดพระเจ้าเมงรายนะครับโดยพระยามังรายให้หล่อพุทธรูป5องค์ให้นำองค์หนึ่งมาถวายวัดเชียงมั่นแต่บังเอิญไม้คานหามนะครับเนี่ยเหตุการณ์สำคัญนะครับได้เกิดหักลงที่ท้ายเวียงจึงได้สร้างวัดประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ไว้แล้วก็เรียกชื่อวัดว่าวัดกาลากอดหรือวัดพระเจ้าเมืองรายในปัจจุบันนะครับ วัดกาลากอดหรือกาลากอดนะฮะ ซึ่งถ้าจะออกเสียงล้านนาจริงๆน่าจะเป็นการกอด แล้วก็น่าจะมีการเขียนและเพี้ยนมานะครับซึ่งเราจะเห็นว่าภาพนี้จะเห็นภาพชาวบ้านที่แบกไม้คานหาม พระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธเจ้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หักลงนะครับตรงนั้น โดยธรรมเนียมนะครับของคนในยุคสมัยนั้นน่ะถ้าเกิดมีการอัญเชิญพระพุทธรูปแล้วไม่ไปไม่เคลื่อนย้ายหรือว่ามี หักแบบนี้หรือราชรถล้อติดล้อไม่เดินเขาจะไม่ทำการอัญเชิญต่อนะครับเขาจะให้ความสำคัญว่าอาจจะเหมือนว่าองค์พระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธเจ้า ต้องการจะอยู่ประดิษฐานณที่แห่งนั้นนะครับ กษัตริย์หรือผู้นำในยุคนั้นเนี่ยจะสร้างวัดไว้ณจุดนั้นเลยนะครับจะไม่อัญเชิญต่อนะครับโดยธรรมเนียมนะครับจะไม่ฝืนนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเป็นที่มาที่ไปของวัดกาลากอดหรือวัดพระเจ้าเมงรายหรือว่าไม้วัดไม้การกอดนะฮะ ภาพนี้หลังจากที่บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
พญามังรายก็เริ่มสนับสนุนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเผยแพร่การสื่อสาร ไลฟ์สไตล์ต่างๆเนาะ
ค่ะ
เมื่อมากคนมากความแผ่นดินใหญ่ขึ้นอาณาจักรใหญ่ขึ้น
ค่ะ
พญามังรายก็ดำริทรงให้มีการจัดสร้าง เนี่ย เขาเรียกฮีตฮอยจารีตการอยู่ร่วมกันการปกครอง
หนังสือค่ะ ค่ะ
หรือเป็นกำเนิดของเขาเรียกว่ากำเนิดกฎหมายฉบับแรกของล้านนาคือมังรายสาร
โอ
คือภาพเหตุการณ์นี้
้ ที่พี่ต้นอธิบายตอนที่เรานั่งอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ทรงคัดลอกแจกจ่ายไป ตามหัวเมืองต่างๆที่อยู่ในใต้ อิทธิพลเนาะของ
ค่ะ
การปกครองของอาณาจักรของพญามังรายนะครับก็คือ
อืม
เริ่มมีกฎหมายละ
ค่ะ
มังรายศาสตร์เกิดที่ภาพนี้ครับ หักแบบนี้
โอ้โห
ตามมาที่ภาพ15ตรงมุมของพระวิหารนะครับด้านซ้ายนะครับพญามังรายเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองอย่างดียิ่ง และทรงปฏิบัติให้ไพร่ฟ้าประชาชนตลอดการเลี้ยงดูเทวดาอารักษ์ของเมืองรักษาเมืองผีเมืองอยู่เป็นนิจเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขอุดมสมบูรณ์ทั้งบูและบุญ ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งความเชื่อและพระปรีชาสามารถของพระองค์เองเนี่ย เป็นภาพขององค์พญามังรายทรงช้างผ่านกลางเวียงนะครับ ช่วงน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะครับหลังจากที่พญามังรายทรงช้างผ่านกลางเวียงเนี่ยเกิดฟ้าผ่าต้องอัศนีบาต พระองค์ก็สิ้นพระชน เนื่องจากการที่พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยออกเสด็จ แต่ละครั้งเนี่ยนะฮะคิดว่าน่าจะมีเครื่ององค์ทรงเครื่องประดับประดาเครื่องทองเหลืองเครื่องอะไรหลายๆอย่าง น่าจะเต็มยศนะครับแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องทองเหลืองน่าจะอาจนำไฟฟ้านะครับ เมื่อพญามังรายต้องอัศนีบาตทรงสิ้นพระชนนะครับในปีพุทธศักราช 1854 นะครับ ประชาชนพระสงฆ์นิกร ต่างเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเจ้าเมืองหัวเมือง ต่างๆเนี่ยได้พากันมาหลั่งไหลแสดงความอาลัยต่อพระองค์นะครับหลังจากนั้นก็ได้ถวายพระเพลิงตามจารีตประเพณีอย่างสมพระเกียรติบนปราสาทนกหัสดีลิง ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงภาพ ปราสาทนกหัสดีลิงนะครับ บางคนก็เข้าใจกันผิดๆนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าจริงๆแล้วนกหัสดีลิงเนี่ยเป็นนกในวรรณคดีไทย เป็นตัวนกเป็นหัวเนี่ย เป็น นะครับมีงวงมีงามีพละกำลังมากเป็น5เท่าของช้าง เนื้อเป็นสีแดง เป็นมังสาหารและเป็นพาหนะของผู้มีบุญเท่านั้นดังนั้นในพิธีงานศพของพระเถระ เราจะเห็นปราสาทบรรจุศพนะครับเป็นรูปเป็นลักษณะรูปของนกหัสดีลิงส่วนตำนานที่เกี่ยวกับนกหัสดีลิงในพิธีกรรมงานศพมีหลายตำนานทั้งตำนานภาคอีสานตำนานภาคเหนือก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเชื่อกันว่าเป็นพาหนะพาดวงวิญญาณของผู้วายชนไปสู่สวรรค์นะครับ จากความเชื่อดั้งเดิมที่เคยมีมาว่านกหัสดีลิงถูกสร้างขึ้นก็ต่อเมื่อบุคคล2กลุ่ม ที่เสียชีวิตไปนะครับจะมีแค่2กลุ่มเท่านั้นนะครับประชาชนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเผาบนนกหัสดีลิงได้ที่เราเห็นทั่วไปทางภาคเหนือก็จะเป็นปราสาทไม้หรือว่าปราสาท ประดับประดาก็แล้วแต่นะครับกลุ่มที่จะใช้นกหัสดีลิงนะครับมีอยู่2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอาญาสีหรือว่าอัญญาสี หมายถึงว่ากลุ่มที่ มีสถานะเป็นเจ้าเมืองเป็นอุปราชเป็นราชวงศ์และเป็นเจ้าราชบุตรนะครับและกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นสมณเพศหรือว่าพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ของชุมชนซึ่ง พระ ที่ ทั่วไปก็ไม่ใช้นะครับก็บรรจุในโลงศพธรรมดา แต่ถ้าเป็นพระเถระพระผู้ใหญ่พระที่ได้รับการยอมรับใน เป็นวงกว้างนะครับก็จะใช้ปราสาทนกหัสดีลิงนะครับหรือยศชั้นพระครูขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้แล้ววัดเชียงมั่นก็มีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราจะ move แล้วเราจะไปดูจุดอื่นกันนะครับ ผมขอจบอธิบายการบรรยายในส่วนของภาพเขียนในจิตรกรรมฝาผนังในวิหารเชียงมั่นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ move ไปส่วนของ ที่ พระวิหารที่ประดิษฐานพระแก้วขาวเสตังคมณีและพระศิลาศิลปะปาละต่อไปนะครับโอเคครับ